สวัสดีครับผมสวัสดีครับพบกับช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยนะครับผมพบกันยาม เย็นๆอีกเช่นเคยนะครับหลังจากเข้าไร่เข้าสวนเสร็จผมก็กลับบ้านมาเพื่อจะมาทำกับข้าวกินนะครับวันนี้ <coughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายครับเป็นหวัดสองสามวันแล้ว โอเค เป็นหวัดสองสามวันแล้วนะครับผม อาบน้ำมาใหม่ๆครับ อาบน้ำเพิ่งเสร็จเมื่อกี้ <coughs> ยังไออยู่เลย โอเคครับผมเดี๋ยวเบื้องต้นเราก็ไปหาเก็บผักดูซิว่าวันนี้เมนูของเรา จะทำอะไรกินดีนะครับผมยามเย็นๆหลังจากวันนี้ก็ไปใส่ปุ๋ยที่หนึ่งครับไปใส่ปุ๋ยที่สวน พุทรานะครับผม โอเคเดี๋ยวเราไปหาเก็บผักกันดีกว่าครับผมไปไปกันเลยครับโอเคครับผมเราไปหาเก็บผักกันดีกว่านะครับ นี่ก็คือเจ้าอ้วนนะครับ หมาฟัวบ้านหนึ่งตัว ผมนะปิดน้ำเหมือนเดิมครับผม เปิดน้ำใส่สวน ใส่สวนข้าวโพดนะครับด้านล่าง ไม่ได้รดน้ำ หลายวันละ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปหาเก็บผักกันดีกว่าส่องไฟซะหน่อยเอาไฟมาด้วย มีลืมครับนี่ หม้อไฟ วันนี้ก็จะมาเก็บผักนะครับผม ไปกินกับ อะไรเอ่ยเก็บแล้วก็เอาไปล้างนะฮะผักก็จะเป็นผักกาดที่ปลูกไว้อะ ก็พอได้เก็บกินนะครับผม เก็บไปสักหน่อย พอได้แกงพอได้ กินกับลาบกินกับ ก้อยได้นะครับผม ผักก็ตามเนี้ยฮะ นี่ ก็มีไม่เยอะ ก็พอได้เก็บไปเรื่อยๆผักกาดเราโอ้โหเริ่มแก่หมดแล้วขึ้นไอ้นี่หมดแล้วครับ ขึ้นยอดหมดแล้ว ขึ้นยอดหมดแล้ว ดูสิ มีอีกไหม ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ล่ะ ฝั่งนี้ก็ขึ้นยอดหมดแล้วขึ้น ไอ้นี่หมดแล้ว นี่ ขึ้นเหรอเด็ดเอางี้เลย เด็ดเอาแต่ใบเลย นี่ฮะประมาณนี้ เด็ดเอาแต่ใบเลยเป็นไงล่ะ อยากขึ้นยอดดีนะ เด็ดแล้วก็ไปล้างน้ำ แก่หมดแล้วครับ ผักกาดเรา แก่หมดแล้ว เอาไปแกงเอาไปผัดได้หมดครับ ผักข้างบ้านปลูกไว้เพื่อกินนะครับ ใส่ถุงดีกว่า ใส่ถุงแล้วก็ จะเอาไปล้าง ไปล้าง ใส่ถุงดีๆหน่อย นี่ฮะผัก ผักข้างบ้านนี่เยอะมากนะครับ มีทั้งหอมแย้ มีทั้งพริกทั้งมะเขือ วันนี้ก็ไม่ได้ถากหญ้ามัน ไม่ได้ถากหญ้าครับเนื่องจากว่า ไปใส่ปุ๋ยครับ ไปใส่ปุ๋ยที่สวน เดี๋ยว สัก สองสามวันถ้าเสร็จเดี๋ยวก็จะมาถากหญ้าต่อครับ อันนี้ก็ไม่ได้ถาก มะเขือเทศ เอาเก็บมะเขือเทศอีกนะครับผม เก็บมะเขือเทศอีกสักหน่อย มะเขือเทศนี่ลูกสวยๆเลย อุ้ยร่วงแล้วสุกเยอะเหลือเกิน นี่จะต้อง นี่จะต้องเก็บไปซะหน่อย เก็บไปขายได้นะครับนี่ เก็บไป ขายได้ ผู้แตกด้วย มีอีกไหมโอ้เยอะเลยอะ เยอะเลยอะ พอ นี่ครับผักผม เก็บมา โอ้นี่ด้วย ลืมไม่ได้เลย ใบแมงลัก ใบแมงลักก็เริ่มแก่แล้ว ส่วนนี้ก็เป็นหญ้าแล้วก็ ต้นเอ่อ กระเจี๊ยบครับปลูกไว้ กระเจี๊ยบก็ปลูกไว้เก็บใบแมงลักซะหน่อยสิ เอาไปใส่แกง วันนี้น่าจะเป็นแกง แกงแกง โอเคครับพริกก็มีนะนี่ โอเคครับขออนุญาตล้างผักก่อนครับเดี๋ยวเราไปทำกันเลยครับผม โอเคครับวันนี้ผมเมนูของผมก็คือเนื้อครับวันนี้แกงเนื้อครับ ใส่ข่าอ่อนนะครับผมแล้วก็มีผักที่ผมไปเก็บมาข่านี่ครับผมก็เก็บข้างบ้านนะครับผม แต่ไม่ได้ถ่ายรับชมแล้วก็ใบแมงลักมะเขือเทศลูกสวยๆนะครับผม แล้วก็พริกนะครับตะไคร้ โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตทำเลยครับผม วันนี้เน้นผักครับ เนื้อนิดหน่อยนะครับผมวันนี้ โอเคครับวันนี้แกงเนื้อใส่ข่านะครับผมโอเคครับ โอเคครับตอนนี้ก็ ใส่ ตะไคร้ กับข่าไปแล้วครับ ตอนนี้ก็จะใส่พริกเลย นะครับใส่พริกแล้วก็จะเอาไปลวนนะครับผม ลวนให้สุกสักหน่อยแล้วเราก็จะใส่ผักปรุงเครื่องปรุงนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราใส่พริกก็คนนิดๆหน่อยๆแล้วก็ใส่น้ำหน่อยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอาไป ลวนสักหน่อยนะครับ ส่วนข่าที่เราเอามาก็จะปอกแล้วก็เอาใส่ที่หลังนะครับผมอันนี้แกงข่าใส่เนื้อนะครับผม ถ้วยเล็กๆนะครับผม เน้นผักครับวันนี้ โอเคครับเรามาเปิดฝาหม้อดูดีกว่าโอ้โหน้ำเดือดปุดๆเลยครับ น้ำเดือดปุดๆเลยฝาฝาหม้อสักหน่อย นะครับคนสักนิดนะครับ เนื้อเริ่มสุกแล้ว ทีนี้เราก็จะทำการปรุงรสนะครับผมโดย วิธีง่ายๆและก็ไม่ยาก แต่เบื้องต้นขอเติมน้ำก่อนดีกว่าเพราะเราจะเติมผักเข้าไปด้วยครับ เติมน้ำสักนิดนึง เพื่อให้ได้รสชาติ เติมน้ำละ น้ำเย็นๆ ใส่รสดีไปผงปรุงรส พอ ผงปรุงรสเสร็จ เติมด้วยน้ำปลาสักหน่อยวันนี้ ปลาเสร็จ เติมด้วยน้ำปลาร้า วันนี้แกงข่าครับ แกงข่าใส่เนื้อ นี่ก็คือยอดข่านะครับ ที่ผมปอก ปอกมาเรียบร้อยนะครับ รอเตรียมที่จะใส่ เดี๋ยวปิดฝาอีกนิดนึงนะ รอให้น้ำเดือดแล้วเราก็จะใส่ ผักลงไปนะครับผม โอเคครับเรามาเปิดฝากันดีกว่าน้ำเดือดอีกแล้ว แต่เบื้องต้นวันนี้ผมขอชิมครับ ขอชิมน้ำสักหน่อยนะครับ เยี่ยม ชาติเยี่ยมละ ทีนี้ผมก็จะใส่ ข่าลงไปนะครับแกงสกัดนี่ก็คือข่าที่ผมปอกไว้นะครับ ใส่ไปเลย ประมาณนี้ ใส่เข้าไป นี่เมนูเพื่อสุขภาพล้วนๆ แกงยอดข่าเก็บข้างบ้าน ผักก็เก็บข้างบ้าน ใส่ข่าไปแล้ววางเลย ข่าสุกง่ายไหมข่าสุกไม่ง่าย ใส่ข่าไป ใส่ข่าไปมะเขือเทศอยู่ไหนมะเขือเทศ ใส่มะเขือเทศไปครับ เพิ่มความเปรี้ยวซะหน่อย โอ้โอ้โอ้ใส่ไปเลย ตอนท้ายตบท้ายได้ ผักที่มันสุกง่ายๆนะครับเดี๋ยวปิดฝาก่อน แป๊บหนึ่งครับ โอเคครับได้เวลาใส่ผักแล้วทีนี้ ผมจะใส่ผักแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมใส่ข่าลงไป ดูสิโอ้ ใช้ไม่ได้ รออีกสักพักหนึ่งครับ โอเคครับผมว่าน่าจะได้ที่แล้ว น่าจะในที่ใส่ผักแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะใส่ผักลงไปนะครับผม ผักลงไป ผักที่เก็บข้างบ้านแล้วครับ ใส่ลงไป ใส่ผักลงไปเลย แล้วก็พร้อมกินเลยครับที่นี้ พร้อมกินแล้ว รอให้ผักยุบก็ โอเค ใช้ได้เลยครับ ปิดฝาพร้อมกินนะครับผม รออีกสักหน่อยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปกินกันครับผม สวัสดีครับผม สวัสดียามเย็นๆอีกเช่นเคยนะครับผมหลังจากเข้าไร่เข้าสวนเสร็จครับพบกับช่องทวีลาภ THO อีกเช่นเคยครับ วันนี้ก็มาทำกับข้าวกินยามเย็นที่บ้านนะครับผม เมนูก็นี่เลย signature ของเราครับทำเองครับ แกงเนื้อใส่ข่านะครับผม แกงเนื้อใส่ข่าชิมซะหน่อยดิ เนื้อด้วย อือหือ สุดยอด นี่กันนะฮะ ลาบไก่ฮะไก่บ้าน ลาบไก่บ้าน ทอดปลาทูนะครับผม แล้วก็ผัก ที่เก็บมาจากข้างบ้านโอ้เนื้อติดฟัน อืมโอเคครับผม มาครับทุกคนครับกินข้าวด้วยกันครับผม ติดข้าวเหนียวแล้วก็เปิดแล้วตอนนี้ มาครับกินข้าวด้วยกันครับผม เบื้องต้นใส่ signature ของเราเลย แกงข่า อืม ไม่เผ็ดมีพริกครับ ลาบ ลาบไก่บ้าน ลาบไก่บ้านกับผักข้างบ้าน ยอด อือหือ พริกเม็ด พริกจัดเลย สดน้ำร้อนๆเนี่ย ขาหน่อยขาขา อืม ปลาทู เดี๋ยวจะเป็นหมันซะ อืม ปลาทูหน่อย จะขายไม่ออก อืมมะเขือข้างบ้าน อืมสุดยอด อืม น้ำซุปร้อนๆ อืม ชุ่มคอครับ ช่วงนี้เป็นหวัดเลยอากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย ตอนเช้านี่หนาวเลยฮะ อากาศเย็นเลย พอตกบ่ายมาร้อนร้อน อืม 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 ปลาทูทอด แกงเนื้อใส่ขา อืม ขาอ่อนสักหน่อยสิ อืมขาจั่วเลย อืม ลาบไก่ก็สุดยอด เผ็ดดีจังเลยพริก อืมที่จานผัก เนื้อสบีอ่ะ <coughs> ยังไออยู่ครับ ลาบกลับบ้าน สุดยอด แกงเนื้อใส่ขาอ่อน สดน้ำร้อน ผมก็ลาบไก่ สุดยอด ลาบไก่นะตบท้ายอ่ะ สดน้ำล้างคอ โอเคครับผมจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องทวีลาภ THO ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณอย่างสูงครับ